อียดนะครับนั่นแหละนะครับการกระทำนะครับใดๆนะครับแก่ศพถูกต้องนะครับมัจจุราชไร้เงานะครับถูกต้องเลยนะครับนี่แหละ นะเห็นไหมล่ะ แล้ว ข้อที่สี่ที่ตามมาก็คือเจตนาฆ่านั่นแหละหวังผลนะครับการกระทำสามอย่างมารวมกันแล้วนะครับก็คือหวังผลให้เด็กตายนั่นแหละ นะ ก็คือไม่เอาใจใส่ดูแลไงนะครับไม่เอาข้าวเอาน้ำให้นะครับให้เด็กกินนะครับ นะครับแต่จำเลยนะครับมันไม่คิดแต่จำเลยน่ะมันคิดว่านะครับจำเลยมันคิดว่านะครับคนที่เฝ้าน้องอยู่น่ะนะครับมันคิดว่าคนที่เฝ้าน้องอยู่เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้น้องกิน นะครับจำเลยมันคิดอย่างนั้น นะครับมันเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปให้แล้วนะครับ เอาไปให้คนเฝ้าน้องแล้วนะครับ นะครับก่อนหน้านั้นนะเอาก่อนหน้าที่ไปเอาไปปล่อยบนดอยนะครับถ้ามันเดินลงมาทางนี้อุ้มไปปล่อยใหม่ข้างบนให้เด็กเดินไปเดินมาจนน้องร้องไห้แล้วก็ชักตายนะครับ เด็กนะครับยังไม่ทันได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย นะครับ แล้วก็ไอ้คนที่มันแกะซองไว้นะที่นะครับที่ไอ้จำเลยเนี่ยมันอาจจะซื้ออาจจะนะครับจริงหรือไม่จริงไม่รู้อาจจะซื้อมาม่าไปให้คนนั้นนะครับเอาไว้ให้เด็กกินนะครับ เนี่ยครับเอามาม่าเอาไว้ให้เด็กกินนะครับมีน้ำด้วยนะครับเห็นไหมแต่ไอ้คนนั้นมันไม่ให้นะครับมันกินมาม่าหมดแม่งหมดไปเลยนะครับแล้วก็กินน้ำด้วยนะครับเห็นไหมล่ะ คุณกรรชัยถามว่า จำเลย นะครับอาจารย์เลยคิดว่านะครับน้องนะครับในกระเพาะของน้องน่าจะมีอะไรตกค้างอีก นะครับจำได้ไหมอ๋อ น่าจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารของเด็กอยู่ <laughs> นะครับเห็นไหมล่ะ นะครับ เห็นไหมนี่แหละมันเป็นคำตอบที่นะครับไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับว่าจำเลยจะตอบอย่างนี้นะครับ นะครับขนาดเป็นข่าวนะครับเห็นไหมล่ะ ขนาดเป็นข่าวก็ดังมาแล้วนะครับและจำเลยก็บอกว่าจำเลยคุยกับพ่อแม่ทุกวัน นะครับ นะครับตอนแรกๆนะครับนะชุดนั้นนะน่าจะเป็นชุดวันที่ไปรับเด็กเห็นไหมล่ะน่าจะเป็นชุดที่ไปรับเด็กนะครับนะจำเลยอาจจะยังไม่รู้ นะครับ ไปรับเด็กที่กรุงเทพ นะจำเลยบอกว่าคาดว่าน่าจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะตกในกระเพาะน้องเห็นไหมทำไมเขาตกใจกันหมดนะครับแล้วจำเลยทำไมมันแล้ว คุณหนุ่มกรรชัยเขาก็ถามนะครับอ้าวนะครับแล้วจำเลยไม่รู้เหรอครับไม่ได้คุยกับพ่อแม่เขาเหรอนะครับว่าที่ก่อนที่น้องหายน่ะ น้องได้กินอะไรไปบ้างได้คุยครับ มันคุยอยู่นะมันคุยทุกวันแล้วน้องกินอะไรเข้าไปพ่อแม่น้องก็บอกมันก็กินกับไข่เจียวนะครับข้าวกับไข่เจียวไปนิดเอง นะครับน่ะแค่นั้นแหละนะครับเห็นไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าผีขายหน้านะครับ ผีขายหน้านะครับเนี่ยก็รู้อยู่พ่อแม่มองบอกแบบนั้นนะครับแล้วไอ้จำเลยมึงเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาจากไหนนะครับหนุ่มกรรชัยถามนะครับแล้วจำเลยเนี่ยแกคิดยังไงนะครับคิดว่านะครับในกระเพาะของน้องนะมีนะครับอาหารอะไรหลงเหลืออยู่มั่งไอ้จำเลยบอกว่า น่าจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารอยู่นะครับในที่สุดก็ปลาส้มก็สวยตกเป็นจำเลยนะหลงว่า นะครับนะตอนแรกอะปลาส้มมันก็น่าสงสัยอยู่นะครับ ถ้าเราไปนึกไปนึกมานะครับไปนึกไปนึกมาแล้วนะครับนะคำถามคำนี้แหละนะครับ คำถามว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในกระเพาะน้องนี่แหละ นะแล้วก็ปลาส้มมันคาบไปด้วยแหละครับเห็นไหมล่ะปลาส้มคาบกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วยเลย นะครับ <coughs> นั่นคนเราไม่มีน้ำจะเกิดกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันจะลงเหรอครับ เห็นไหมล่ะถ้ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันต้องค้างคาปากอะนะครับบะหมี่ต้องค้างคาปากเลยนะครับตายค้างคาปากนั่นแหละ นะครับมันไม่มีน้ำน้องมันหิวน้ำเด็กมันขาดน้ำ นะครับ จำเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะนี่แหละครับความ นะครับความผิดปกติของมัน นะครับเห็นไหมล่ะความผิดปกติของมัน นะครับทำมาเป็นร้องห่มร้องไห้นะครับว่า มันไส้มากนะครับใช่ลุงนะครับเขารู้ตั้งนานแล้วแต่เขาอยากให้ผู้ร้ายแสดงตัวตนที่แท้จริงนะครับมีใครอยู่เบื้องหลังสาเหตุที่ทำนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็รู้นะครับแก๊งเหล็กไหลนะครับเนาะ